เอ่อแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ อยากจะทำหลังคาแล้วก็ต่อห้องครัวออกมาด้านหลังอะค่ะ
อ๋อ พื้นที่กว้างกำลังดีเลยนะคะนี่ถ้าได้ต่อเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องน่าอยู่มากแน่ๆเลยค่ะ
ก็หวังให้เป็นเช่นนั้นนะคะ ยังไงก็ช่วยประเมินราคาให้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ ยังไงชมขออนุญาตวัดพื้นที่ก่อนนะคะ
ตามสบายเลยค่ะ
ราคาประมาณการก็เท่านี้นะคะ
อืมราคาก็พอรับได้นะคะ
รายละเอียดของงานก็ลงเสาเทปูนสองวันนะคะ เชื่อมเหล็กสามวัน มุงหลังคาสองวัน รับรองไม่เกินสิบห้าวันแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรามีทีมงานนะคะที่เป็นช่างลงพื้นที่ทั้งหมดห้าคน
อ๋อค่ะ
เอ่อ แต่ว่า ยังไงขอเขียนสัญญาไว้ก่อนนะคะ ประมาณหกสิบวัน
หกสิบวันเลยเหรอคะ
ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ยังไงก็ต้องเผื่อๆไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ รับรองเนี่ยงานเสร็จก่อนแน่นอนค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ชมส่งแบบให้ดูนะคะ
อ๋อได้เลยค่ะ
แบบนี้คุณทรายชอบไหมคะ มีโลขึ้นมา
ได้ค่ะ ได้ค่ะสวยเลยค่ะ
อ่ะแล้วก็มีอีกแบบหนึ่ง
โอ้ย
โอ้
ไหวปะ
ไหวนะ
เอ๊ะทำไมช่างมีมาแค่สองคนเองอะไหนบอกว่าช่างมีห้าคนไง แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย พี่ มีช่างแค่สองคนเองเหรอ
อ๋อครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะวันนี้ช่างมีมาแค่สองคนเอง ช่างคนอื่นป่วยหมดอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย
เราจะเสร็จทันไหมเนี่ย ค่ะค่ะ
นี่ แกสองคนน่ะทำงานให้มันเร็วๆหน่อย
โหเจ๊ มีกันแค่สองคนจะเอาไว้ขนาดไหนเชียว ไอ้ดินกองเนี้ยขนสิบวันยังไม่รู้จะหมดหรือเปล่า เจ๊ส่งคนงานไปไซต์อื่นหมดอ่ะพวกผมขนกันจนหมดแรงแล้วเนี่ย
นั่นน่ะดิเจ๊ ทำไมเจ๊ไม่ส่งคนงานมาช่วยที่นี่บ้างอะ
นี่ จะเอากันไหมค่าแรงอะต้องพูดมากรีบๆทำให้มันเร็วๆเลยทำให้มันเร็วๆเลย
เอาต่อนะ
สวัสดีค่ะ อ๋อ จะ confirm ต่อเติมหลังบ้านใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ อ๋อ ไม่มีปัญหาค่ะ เรื่องคนงานมีพออยู่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ งั้นพร้อม confirm ได้เลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ค่าคอมเพิ่มอีกแล้ว นี่เธอสองคนอ่ะ มานี่เซ
เจ๊
ครับ
มีอะไรครับเจ๊
เธอสองคนอ่ะ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือ เดี๋ยวไปทำไซต์งานอื่นก่อน
เอ้า เจ๊ตรงนี้ยังขนไม่เสร็จเลย
หืม ทิ้งไว้ก่อนเถอะ นี่เจ้าของบ้านเขาก็ทำกับบริษัทเราอยู่แล้ว หรือว่าเจ้าของบ้านเขาจะขนเองก็ช่างเขา ไปแล้วเก็บของ เร็ว ไปสิเก็บของเร็ว ยืนกันทำไม ไปสิ
ครับครับครับ
อื้อหือชมเดือนนี้ยอดรับเหมาเยอะดีจังเลยอ่ะ
แน่นอนค่ะ
ยอดรับเหมาเยอะขนาดนี้เดือนนี้พี่ว่าชมได้ค่าคอมเกือบแสนเลยนะ
<laughs> ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยชมก็ทำเพื่อบริษัทแหละค่ะ
จ้าขอบคุณนะยังไงพี่ฝากดูแลงานลูกค้าด้วยนะ
ไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวยังไงชมขอตัวไปดูไซต์งานก่อนนะคะ
จ้า
แกคนไม่ติด
โอ้
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
นี่ พวกแกว่างมากกันนักเหรอ ถึงมานั่งเล่นกันแบบเนี้ย ตาบอดกันหรือไง เห็นไหมเนี่ยว่างานมันเยอะแยะขนาดไหน ฮะ เดี๋ยวฉันจะหักค่าแรงพวกแกให้หมดเลย
โอ้เจ๊ เดี๋ยวก่อนสิเจ๊ เครื่องมือก็ไม่มี เจ๊เล่นเอาเครื่องมือไปให้สายงานอื่นหมดอ่ะ
นั่นน่ะดิ แล้วเจ๊จะให้ผมสองคนเนี่ยใช้มือฉาบปูนไง เจ๊ดูสิ มันก็เหลือแค่เทปูนอ่ะ แต่มันไม่มีอุปกรณ์อ่ะเจ๊
นี่ แกกล้าเถียงฉันเหรอไอ้พวกคนงานชั้นต่ำ ฉันเนี่ยเป็นคนคุมงานนะ ฉันสั่งอะไรก็ต้องทำ ไม่ใช่มานั่งนั่งนอนกันแบบเนี้ย
ให้ผมทำไง
แล้วถ้าเจ้าของบ้านเขาไม่เห็นเนี่ย เขาจะคิดยังไง เขาเห็นอย่างเงี้ย ฮะ
นี่คุณชม คุณเห็นไหมเนี่ย มันจะสองเดือนแล้วอะงานไม่คืบหน้าเลยอะคุณดูสิกองดินมันเกะกะบ้านฉันแค่ไหนเนี่ย บ้านฉันเลอะเทอะมาเป็นเดือนๆแล้วนะคุณชม เห็นใจฉันบ้างเถอะ
เออ ก็คนงานสองคนอย่างไงคะ เห็นอู้งานกันตลอดเลยอะวันๆนะคะ เห็นนั่งเล่นแต่โทรศัพท์ เฮ้ย ฉันเนี่ยเลยต้องเข้ามาคุมงานเองค่ะ หวังว่าจะให้เสร็จเร็วขึ้น อ้าว คุณพึ่ง สวัสดีค่ะ
คุณชม ฉันรู้ทุกอย่างหมดแล้ว คุณน่ะหวังแต่ค่าคอมของตัวเอง โดยไม่สนใจว่าลูกค้าเขาจะเสียหายแค่ไหน ฉันละผิดหวังในตัวคุณจริงๆ ทำนาบนหลังคนชัดๆ
เออ คุณพึ่งคะ น่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ คนงานสองคนเนี้ยชอบอู้ฉันก็เลยต้องเข้ามากระตุ้นเองค่ะ
เธอไม่ต้องมาแก้ตัว ทรายอ่ะเขาเป็นหลานฉันเอง แต่เขาน่ะไม่อยากจะใช้อภิสิทธิ์อะไร เขาก็หวังแค่ทำไปตามคิวลูกค้า แต่นี่อะไร รับงานซ้อน คุณทำให้บริษัทฉันเสียหายมากเลยนะคุณชม คุณน่ะรับแต่งานห่วงค่าคอมของตัวเอง โดยไม่ดูว่ามีคนงานทำงานได้แค่ไหน ถ้าเหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิดขึ้นกับหลานฉัน ฉันคงจะไม่มีวันได้รู้ความจริง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันไล่คุณออก
คุณพึ่ง อย่า อย่าไล่ชมออกเลยนะคะชมขอโทษ
แล้วก็เงินเดือนกับค่าคอมคุณเดือนนี้ ฉันจะเอาไปจ้างคนงาน มาเคลียร์งานค้างที่คุณทำไว้ทั้งหมด ทราย เดี๋ยวน้าจะไปหาคนงานมาเคลียร์งานค้างพวกนี้ให้
คุณพึ่งชมขอโทษนะคะ อย่าไล่ชมออกเลยนะคะ คุณพึ่ง คุณพึ่งคะ
เจ๊แล้วสองคน
อุ้ย
มาเลยมาเลย ถอยเลยครับถอยเลยครับ เฮ้ย
พี่โม เสียงอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ เหมือนเสียงรถขูดกับอะไรสักอย่างเลยอะ
หืม ไอ้ยามเอ้ย มันโบกรถอะไรของมันเนี่ย หืม
โอ๊ย
แกโบกรถยังไงของแกเนี่ย งานแค่ง่ายๆแค่เนี้ย รถฉันเป็นรอยหมดเลย
ผมขอโทษครับ
อ่ะ นี่ดีมเหรอเนี่ย
ฟ้า พี่โม
นี่ดีมจริงด้วยอะทำไมโลกมันกลมขนาดนี้อะ ฟ้าเอ้ย โชคดีของน้องสาวพี่จริงๆ ที่ถีบตัวเองออกมาจากคนแบบนี้ได้
ฉันน่ะไม่ได้สวยอย่างเดียวนะพี่ ฉันน่ะยังฉลาดด้วย โชคดีที่ฉันไหวตัวทัน ขอเลิกไปซะก่อน ทำไมอย่างนั้น ฉันก็คงต้องกลายเป็นเมียยาม
น้องสาวพี่เนี่ยฉลาดล้ำเลิศที่ไม่โง่ดักดานอยู่กับคนไร้อนาคตแบบเนี้ย
เอ่อ ฟาร์มาทำอะไรที่นี่หรอ
เรื่องของฉันไม่ต้องมาอยากรู้หรอก ถ้ารู้แล้วจะช่วยอะไรฉันได้หรอ
อ๋อ ก็แค่ทักทายในฐานะคนรู้จักกันนะ
ถามพวกฉันก่อนไหมว่าอยากรู้จักหรือเปล่า
นี่ดีม อุตส่าห์ร่ำเรียนจนจบปริญญา ทำไมใฝ่ต่ำมาทำงานอะไรแบบนี้ล่ะ งานมีตั้งเยอะแยะทำไมไม่ไปทำ
ก็เราตกงานอ่ะ แล้วที่นี่ก็ขาดยามอีกเยอะอะเราก็เลยมาทำ อีกอย่างอ่ะ ที่นี่เขามีโอทีด้วยอ่ะ รวมๆแล้วก็เยอะอยู่นะฟ้า
ฮะ ยามเนี่ยนะเงินเดือนเยอะ ดูอย่างฉันนี่ ฉันจะมาเป็นผู้จัดการสาขาที่นี่ ถ้าฉันเริ่มงานที่นี่เมื่อไหร่ เธอช่วยไสหัวไปอยู่ที่อื่นด้วยนะ เพราะฉันไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราเคยรู้จักกัน
ใช่ เดี๋ยวใครเขาจะรู้ว่าพวกเธอสองคนเคยเป็นอะไรกัน อายเขาตาย
ผมน่ารังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่โม
โมสวัสดีจ้ะ
อ้าวสวัสดีจ้ะเตย ฟ้า สวัสดีสิ เนี่ยผู้จัดการใหญ่เพื่อนพี่เอง
สวัสดีค่ะ พี่โม พรุ่งนี้ฉันจะไปสัมภาษณ์งานนะพี่ ตำแหน่งผู้จัดการเลยนะ พี่ไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ ฉันกลัวหลงทางอ่ะ
พรุ่งนี้เหรอ อืม ได้สิ พี่ว่างพอดี ว่าแต่เป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไรเหรอ
อ๋อ ชื่อบริษัทไลออนเวลน่ะพี่ เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับผลิตเม็ดกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือเลยนะพี่
หรอ ถ้าได้ก็ดีอะสิ เป็นบริษัทใหญ่โต ใครได้ทำงานเนี่ยก็คงมีแต่ความมั่นคง อืม แต่พี่ว่าชื่อบริษัทคุณๆนะ อ๋อ พี่นึกออกแล้ว เพื่อนพี่อ่ะเป็นผู้จัดการใหญ่ที่นี่
จริงเหรอ
เดี๋ยวพี่อ่ะโทรไปฝากงานกับเพื่อนพี่ให้ดีไหม
แปลว่าฉันจะได้เป็นผู้จัดการสาขาที่นี่ใช่ไหม
น้องสาวพี่อ่ะทั้งสวยทั้งเก่ง ยังไงก็ต้องได้
อ้าว โมนี่ ฮัลโหล สวัสดีจ้ะโม
สวัสดีจ้ะเตยนี่โมเองนะ เออ เตยยังเป็นผู้จัดการใหญ่อยู่ที่บริษัทไลออนเวลอยู่ไหม
ยังเป็นอยู่ มีอะไรหรือเปล่าโม
เออคือพรุ่งนี้น้องสาวฉันน่ะมีสัมภาษณ์งานตำแหน่งผู้จัดการสาขา ก็บริษัทที่เตยทำงานนั่นแหละ ฉันจะขอให้ช่วยพิจารณาน้องฉันหน่อยได้ไหมอะ
หรอ ยังไงก็ลองเข้ามาสัมภาษณ์ดูก่อนนะ
อืมได้ได้น้องสาวฉันชื่อฟาริดานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องฉันจะเข้าไปสัมภาษณ์นะ
อืมอืมจ้า
ขอบใจนะเพื่อน
สวัสดีจ้ะ แล้วนี่มีอะไรกันหรอ เสียงดังไปถึงข้างหน้าเลย
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พอดีว่ายามที่นี่มันเซ่อซ่านะคะ โบกรถยังไงก็ไม่รู้ ปล่อยให้ถอยชนกรวยได้
อ๋อเหรอคะ แล้วนี่รถเป็นอะไรมากหรือเปล่า
อ๋อ ไม่เป็นอะไรมากหรอกครับ สีที่กลวยติดรถนิดหน่อยอ่ะ เดี๋ยวผมเอาน้ำยางมาเช็ดให้ก็ออก
นี่เตยยามที่นี่โง่โง่เนอะไม่ได้เรื่อง เอาน้ำยามาเช็ดเนี่ยไม่รู้จะออกหรือเปล่า
ไม่ออกก็ไม่เป็นไรหรอกพี่ ไม่ต้องไปถือสาคนระดับล่าง มันก็มีความสามารถทำได้แค่นี้แหละ ถ้าฉันได้งานที่นี่เมื่อไหร่ จะส่งมันไปอบรมเรื่องการโบกรถสักร้อยรอบ
อืมเผื่อจะฉลาดขึ้น
เออโม ฉันคิดว่าพวกเธอสองคนจะรู้จักกับยามคนนี้ซะอีก
จะบ้าเหรอ ยาแบบเนี้ยใครจะไปรู้จัก
ใช่ค่ะ ใครเขาจะลดตัวไปอยากรู้จัก
เออ งั้นเราแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองดีกว่าไหม น้องสาวเธอคนนี้ใช่ไหมที่จะมาสัมภาษณ์งานอ่ะ
ใช่ใช่ ยังไงฝากพิจารณาน้องสาวฉันด้วยนะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ผู้จัดการใหญ่
เออ
คุณเตยครับ
คือ
ผมขอสั่งระงับสัมภาษณ์ผู้จัดการวันนี้ไปก่อนนะครับ
อ๋อ ได้ค่ะคุณดีม คุณดีมเป็นถึงเจ้าของบริษัท ถ้าคุณดีมสั่งการมายังไง ดิฉันก็จะปฏิบัติตามค่ะ
เจ้าของบริษัท เป็นไปได้ยังไง
เป็นไปได้สิ คนเรามันก็ต้องพัฒนา ฟ้าเองก็รู้นี่ว่าเราชอบดื่มกาแฟ แล้วก็ศึกษาเมล็ดพันธุ์กาแฟไปเรื่อยๆจนไปเจอพันธุ์กาแฟที่ถูกใจ เราก็เลยไปกู้เงินมาลงทุน เปิดโรงงานผลิตซะเอง
หรอดีม ดีมเก่งจังเลยอ่ะ
แล้วมันก็เติบโตอย่างรวดเร็ว จนมาเป็นบริษัทผลิตกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ
โห ไม่น่าเชื่อเลย ชีวิตนี่เหมือนละครจริง
ดีม ประสบความสำเร็จขนาดนี้ทำไมไม่ติดต่อฟ้ามาบ้างล่ะ ฟ้าจะได้มาช่วยดูแลกิจการ ในฐานะ คนเคยรักกันอะ
ๆ เออ ว่าแต่ ทำไมถึงใส่ชุด แบบนี้อ่ะ
เออคุณดีมคะพรุ่งนี้จะมีผู้จัดการสาขามาสัมภาษณ์งานสองคนค่ะ อันนี้เป็นรายละเอียดการสมัครงานค่ะ
ฟ้า นี่ฟ้าตกงานเหรอเนี่ย
เออคุณดีมรู้จักคนที่จะมาสัมภาษณ์งานด้วยเหรอคะ
รู้จักดีเลยล่ะ
แล้วคุณดีมจะเข้าสัมภาษณ์ด้วยไหมคะ หรือว่าให้เตยสัมภาษณ์ได้เลยคะ
คุณเตย คุณเป็นผู้จัดการใหญ่ของที่นี่เนี่ย ผมให้คุณตัดสินใจแทนผมได้เลยครับ
ได้ค่ะ
อ่ะ คุณเตย งั้นรบกวนเตรียมชุดรปภให้ผมหน่อยนะ ผมจะใช้พรุ่งนี้
อ๋อ ได้ค่ะ อ๋อ ถึงว่าทำไมคุณดีมถึงบอกว่ารู้จัก
ฟ้า ผมก็กำลังจะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณนะ ในฐานะคนเคยรู้จัก แต่คุณกลับทำลายมันไม่เหลือชิ้นดี
ดีม
คุณเตยครับ เดี๋ยวช่วยหาคนมาสัมภาษณ์ตำแหน่งผู้จัดการสักสามสี่คนนะครับ เดี๋ยวผมสัมภาษณ์เอง
ได้ค่ะคุณดีม เดี๋ยวเตยรีบจัดการให้เลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ดีม ดีมเดี๋ยวก่อนสิ ดีม ดีมลืมไปแล้วเหรอว่าเราเคยรักกันมากแค่ไหนอะ ดีม
เตยเธอช่วยรับน้องฉันเข้าทำงานหน่อยนะ
เออ คงจะไม่ได้หรอก ดูท่าคุณดีมเขาน่าจะโกรธมากอะพวกเธอสองคน ไม่น่าเป็นคนแบบนี้เลย
ก็ใครจะไปรู้ล่ะว่าคนเคยจนขนาดนั้นจะพลิกชีวิตมาเป็นเศรษฐีได้
ใช่ นะพี่เตย พี่เตยช่วยพูดกับคุณดีมให้หน่อยสิ ฉันอยากทำงานที่นี่จริงๆนะ
ฉันไม่ใช่เจ้าของที่นี่ ฉันไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจอะไรที่มันนอกเหนือหน้าที่หรอก พวกเธอสองคนกลับไปเถอะนะ ฉันขอตัวก่อนนะ
พี่ เราจะทำยังไงให้ดีมเขาหายโกรธดีอะ
ลองดูในโทรศัพท์สิมีเบอร์ดีไหมไว้เดี๋ยวค่อยโทรหาเขาที่หลังก็ได้
จะไปมีอะไรล่ะพี่ ฉันลบทิ้งไปตั้งนานละ เสียดายเนาะทำไมฉันไม่ได้เป็นแฟนกับเศรษฐีเขาบ้างอะ
เฮ้ยฉันก็เสียดายแทนแกเหมือนกันแหละ ไม่น่าเลยเมื่อกี้ น่าจะคุยกับเขาดีๆ อยู่ๆอะ